ข้าวกับไส้กรอก ไส้กรอกทอด ปลาทูทอด สับละเอียดนะ นี่เด็กๆรอดูดิ โอ้โห ร้อนกัน ร้อนกันเยอะเลยลูกเนาะ ร้อนมากนะ ร้อนไหม มะเดี่ยว พี่ดาก็ร้อน ไหนไอ้ทองไปไหน พี่ทองมีตรงนี้ครับ พี่ทองก็รออยู่ตรงนี้ครับ เหลือสามตัวครับ ผมเหลือสามตัวแค่นั้นเองครับ ไข่เจียวเขาตายไปแล้ว เป็นโรคไต รอรอ หิว อ่า นี่ของใครครับ อ้าวลูก นี่ของใคร ของมะเดี่ยว อันนี้ของไอ้ทอง นี่ไอ้ทองกิน ทองกินไหม โอ้โห ไอ้ทองชอบ อันนี้ของพี่ดาละ พี่ดามากินละ อันนี้ของมะเดี่ยวลูก มะเดี่ยวมานี่ อ่ะ มะเดี่ยว เดี๋ยวกัน อ่ะ มะเดี่ยวอยู่ใกล้ ใกล้พี่พี่ แน่ กินด้วยกันลูก อืม นี่ กินด้วยกันนะ กินด้วยกันนะครับ พี่ทอง กินเลยลูก กินเลยลูก พัดลม เปิดพัดลมให้แล้ว กินเลย ต้องเปิดพัดลมให้เด็กๆทุกวัน ร้อน อ้วนเชียว เจ้าอ้วน อาหารนี่มีให้ตลอด เหลือสามตัว พี่เดี๋ยวรีบๆกินลูก นะ ต้องนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยทุกวัน งั้นไม่ค่อยกินเด็กๆ พี่ทอง พี่ทองตัวเล็ก แต่กินเยอะมาก พี่ทองตัวเล็กกินเยอะครับ พี่ทองตัวเล็กแต่กินเยอะนะลูกนะ นี่เจ้าหมูอ้วน